ประเภทคนที่กลัวเงินหมด เงินจะหมดทุกที่ เมื่อก่อนนะ อาจารย์เคยโคชชิ่งปลดล็อกเรื่องการเงินกับนักธุรกิจเยอะมาก เจอลูกศิษย์ที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ทั้งคนที่มีแล้วแล้วก็หมดไป เพราะกลัวจะหมด ถ้ากลัวจะหมดมันจะมีคนมาช่วยใช้ คนคุณไม่จำเป็นหรอก แต่คนอื่นมันจะมีความจำเป็นมาเอาเงินคุณเสมอ กล้าพูดเลยนะคะว่าทำไมอาจารย์เจ้าสัวถึงสามารถทำธุรกิจและประสบผลสำเร็จ ยิ่งทำแล้วยิ่งได้รับ หยิบจับอะไรก็ปังไปหมดเลย นั่นในวันที่อาจารย์เจ้าสัวยังไม่มีเงิน อาจารย์เจ้าสัวเลือกการลงทุนให้ตัวเองนะ ไม่ใช่ลงทุนซื้อเสื้อผ้าแพงๆกระเป๋าแบรนด์เนมนะ อาจารย์ลงทุนเรื่องจิตวิญญาณเรื่องมันสมอง ตัวช่วยอะไรดีๆ สูตรคอร์สเรียนอะไรดีๆ อาจารย์เจ้าสัวเรียนค่ะ รู้แล้วรู้แล้วก็จะทำได้ทำได้ทำได้ทำอีก โดยที่ไม่มีใครมากระชากออกจากจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ของอาจารย์ได้ กล้าลงทุนให้กับตัวอาจารย์เอง พอลงทุนแล้ว มันก็จะเจริญงอกงาม ลงทุนให้กับตัวเอง ดีที่สุด เอาไปปรับใช้นะคะ แล้วเงินคุณจะไม่มีวันหมด ทำบุญเท่าไหร่ ให้ใครไปเท่าไหร่ เสียสละไปเท่าไหร่ มันจะได้กลับคืนมาค่ะ อย่าลืมนะคะ เอาไปปรับใช้กับตัวเอง